แมรี่กับการผจญภัยบนเรือสำเภา แมรี่เป็นลูกสาวพ่อค้าเรือสำเภาที่เดินทางค้าขายไปทั่วทะเล วันหนึ่ง พ่อของเธอล่องเรือไปยังดินแดนไกลโพ้น และสัญญาว่าจะกลับมาพร้อมของขวัญ แต่เวลาผ่านไปหลายเดือน เรือของพ่อก็ยังไม่กลับมา แมรี่ตัดสินใจว่าเธอจะออกเดินทางเพื่อตามหาพ่อด้วยตัวเอง แมรี่ขึ้นเรือสำเภาลำหนึ่ง ปลอมตัวเป็นเด็กฝึกงาน เธอทำงานหนัก คอยเรียนรู้เกี่ยวกับการเดินเรือจากกะลาสีผู้มากประสบการณ์ วันหนึ่ง เกิดพายุรุนแรง คลื่นสูง ซัดกระแทกเรือ ทุกคนแตกตื่น แต่แมรี่ยังคงใจเย็น เธอช่วยชี้ทางให้ลูกเรือเลี่ยงโขดหินอันตราย เรือลำนี้บรรทุกสินค้าสำคัญ จงเชื่อมั่นในตนเอง แมรี่ตะโกน ด้วยความกล้าหาญของเธอ เรือรอดพ้นจากพายุมาได้ หลังจากแล่นเรือหลายสัปดาห์ แมรี่พบเบาะแสว่าเรือของพ่อถูกพายุซัดไปติดเกาะแห่งหนึ่ง เธอจึงพาลูกเรือไปช่วยเหลือ เมื่อแมรี่พบพ่อ น้ำตาแห่งความดีใจไหลริน พ่อของเธอภูมิใจที่ลูกสาวไม่เพียงแต่กล้าหาญ แต่ยังเป็นผู้นำที่ชาญฉลาด แมรี่และพ่อนำเรือสำเภากลับบ้านพร้อมสินค้าล้ำค่า และเรื่องราวการผจญภัยที่ไม่มีวันลืม คติสอนใจ ความกล้าหาญและสติปัญญา สามารถนำพาเราฝ่าฟันอุปสรรคได้